วันนี้ผมพามารับชม rare item นะครับอย่าง Toyota Vios Gen สองนะฮะ หนึ่งจุดห้า รุ่น E นะครับสีดำเดิมแท้เลยคันนี้นะครับผมบอกได้เลยว่ารายละเอียดทุกอย่างสวยกริบแน่นอนนะครับติดตั้งจอกลางมาให้เพิ่มเติมไฟตัดหมอกเซ็นเซอร์แจ้งเตือนก่อนการชนติดมาให้หมดแล้วเรียบร้อยนะครับราคาพี่ๆไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น แน่นอนนะครับใครที่ชอบสนใจนะครับผมตามไปดูต่อในคลิปเต็มได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้พาไปรับชมโครงสร้างรายละเอียดต่างๆของตัวรถคันนี้กันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมเซลล์หนวดทอโต้นะครับผมที่บริษัททอโต้นะฮะบอกได้เลยว่ารถสวยคัดเกรดมือสองคุณภาพดีมาให้รับชมอีกแล้วแน่นอนนะครับวันนี้นะครับผมหยิบยกนะฮะเจ้า Toyota Vios นะครับเป็นตัวตำนานเลยนะ หนึ่งจุดห้า รุ่น E นะครับโฉมปี สองพันแปด นะฮะราคาดีสุดๆด้วยพี่ๆที่หารถไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทใช้วันนี้มีมาให้แล้วหนึ่งคันถ้วนนะครับคันนี้ขออนุญาตเป็นซื้อสดเท่านั้นนะครับผมจัดไฟแนนซ์ไม่ได้แล้วเพราะว่าปีเก่าแล้วนะครับผมใครสนใจนะครับผมมาติดต่อได้เลยนะเบอร์โทรด้านล่าง ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด เดี๋ยวให้ดูนะครับคลิปนี้รายละเอียดตัวรถนะว่ารถปี สองพันแปด เนี่ยยังน่าใช้อยู่ไหมนะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆทุกอย่างเนี่ยของเดิมครบแท้ไหมนะฮะ เดี๋ยวพามารับชมกันนะครับ ให้ดูรอบๆตัวรถก่อนละกันหนึ่งรอบนะฮะนี่คันนี้ก็ติดตั้งเซ็นเซอร์แจ้งเตือนของการชนมาทั้งหน้าและหลังเลยนะครับแล้วก็หน้าจอทัชสกรีนเนี่ยติดตั้งมาให้เพิ่มเติมด้วยของเดิมจะเป็นวิทยุนะครับผมเดิมๆเลยนะนะฮะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม แค่นั้นเลยนะครับแต่แต่คันนี้นะครับเชื่อมต่อนะครับผมบลูทูธได้นะฮะจอกลางติดมาให้เพิ่มแล้วนะครับในราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นที่พี่ได้รถสวยๆแบบนี้ Vios หนึ่ง เอ็น แซด นะครับรหัสเครื่องของเขานะฮะสภาพสวยมากเป็นตัว E ด้วยนะนะฮะหายากมากๆสำหรับตัว Gen สองนะครับพี่ๆดูกระจังด้านหน้านะครับเป็นทรงรังผึ้งแล้วก็มีโครเมียมคาดแบบนี้ป้ายทะเบียนนะครับเดี๋ยวเป็นกรุงเทพให้นะสำหรับคันนี้นะครับไฟเดิมนะครับใช้หลอดฮาโลเจนนะครับแบบนี้เลยนะครับมีคราบเหลืองเล็กน้อยเพราะว่าสภาพแรกเข้าจริงๆนะฮะยังไม่ได้ปรับสภาพสีแต่อย่างใดนะครับนี่นะฮะเซ็นเซอร์แจ้งเตือนของการชนก็จะติดตรงตัวกันชนตรงนี้แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่ล่างจัดมาให้ครบแล้วนะครับผมฝาโปร่งผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถนะครับผมคมสวยสุดๆนะฮะและพี่ๆสังเกตนะครับกระจกเนี่ยได้เป็นเดิมแท้จากโตโยต้านะนะครับกระจกเดิมแท้ปั๊มโตโยต้ามาเลยนะพี่ๆนะนี่รถปี สองพันแปด นะครับ กระจกเดิมแท้ทั้งคันนะฮะรอยต่อตัวรถแนบสนิทกันแบบนี้นะครับผิวพรรณสันเหลี่ยมเนี่ยพี่ๆดูรอยต่อแนบสนิทนะครับซุ้มล้อโป่งล้อคมๆนะฮะ ตัวล้อเนี่ยใช้เป็นล้อขอบ สิบห้า ด้วยนะครับผมยาง หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ อาร์ สิบห้า ยางดันลอปนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะยางค่อนข้างที่จะโล้นแล้วนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ทั้งสี่เส้นเลยนะครับ พร้อมโปรโมชั่นนะฮะรับประกันเครื่องเกียร์ฟรีไปอีกนะครับใครอยากได้สนใจนะครับติดต่อหาผมได้เลยนะฮะ ตัวนี้นะครับผมดิสเบรกคู่หน้านะครับแล้วก็หลังด้วยนะฮะอ๋อขออภัยด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกนะครับผมตัวนี้นะฮะเพราะว่าเป็นปี สองพันแปด เนาะแล้วก็ตัวซุ้มโช้คนะครับโช้คอัพเดิมนะช่วงล่างยังดียังเหนียวยังหนึบอยู่นะพี่ๆนะสำหรับคันนี้ติดฟิล์มให้แล้วรอบคันด้วยนะครับกระจกเปิดปรับพับไฟฟ้านะฮะมีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะครับผมแล้วก็ตัวกันสาดเนี่ยติดตั้งมาให้นะนี่สำหรับ Vios นะครับนี่สวยๆแบบนี้ติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันตัวโยงตัวยางนะครับไม่มีเสื่อมสภาพแน่นอนมือเปิดประตูเนี่ยได้เป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับแล้วก็มีเส้นโครเมียมคาดแบบนี้สวยๆเนี่ยมือเปิดมีกันรอยนะครับผมแล้วก็ด้านในเนี่ยนะฮะ ก็จะได้เป็นเบาะผ้าสีดำลายตารางนะครับปีกบงปีกเบาะเนี่ยไม่มีล้มนะครับพี่ๆนะนี่ตรงยุคเลยนะครับลายตารางสวยๆแบบนี้นะครับเป็นเบาะผ้าสีดำเดี๋ยวสปาขัดสีให้กันรอบหนึ่งนะครับภายในทุกอย่างคอนโซลคอนโซลดำหมดเลยนะครับพี่ๆนะดูสภาพโครงสร้างของตัวรถนะครับ ผมให้ดูนะแบบละเอียดเลยนะครับเหมือนพี่ๆนะครับมารับชมเองที่บริษัททออโต้เลยนะครับ เนี่ยตัวซีลยางพวกนี้นะฮะสปอตเมทอาร์พวกนี้ชัดเจนนะครับคมสวยเลยพี่ๆนะฮะ สวยจัดนะครับผมใครสนใจนะครับรีบติดต่อมาหาผมได้เลยนะฮะตัวแผงประตูนะครับผมใช้เป็นวัสดุแบบ hard แล้วก็ตัวผนังเนี่ยเขาจะได้เป็นผ้านะครับสีดำแบบนี้เลยกระจกเนี่ยเป็นกระจกไฟฟ้านะครับมีนะฮะเรื่องของนะครับ ตัวกี้วางแก้วให้ด้วยนะฮะ สวยๆแบบนี้พี่ๆนะครับผมในราคาเบาๆ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับมาจบสดได้เลยน็อตยึดนะครับแผงประตูน็อตเสาบีเนี่ยไม่เคยขยับขันไขนะครับพี่ๆดูแผ่นเพจนะครับผมนี่ ผลิตปี สองพันแปด นะครับเดือนกุมภานะฮะ สวยๆแบบนี้นะครับน็อตน็อตน็อตเนี่ยไม่เคยขยับแบบนี้นะฮะรีบเลยนะแผงผนังเนี่ยนะครับผม ติดสีสีเบจด้วยนะนะครับสวยมากนะฮะใครที่สนใจอยู่นะครับรีบเลยนะฮะโทรหาผม ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด นะครับพี่ๆนะตัวซอกน็อตซอกอะไรต่างๆนะครับทุกอย่างคมสวยหมดเลยนะฮะใครที่สนใจนะครับรีบเลยนะ พี่ๆมีคันเดียวนะครับปี สองพันแปด นะครับแผงผนังเนี่ยบุ หนังบุผ้ามาอย่างดีขออภัยนะครับตัวสันเหลี่ยมตัวรถคมๆด้านหลังนะครับก็จะเป็นกระเป๋าจิงโจ้คู่หลังให้นะฮะแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยเป็นลายตารางนะครับสมสำหรับด้านหลังเป็นเบาะผ้านะฮะ สวยๆแบบนี้นะครับใช้กันงานกันได้ยาวๆไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมพี่ๆเดี๋ยวของ service นะฮะอุปกรณ์ที่มันเสื่อมสภาพตามกาลเวลาเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้นะครับตัวนี้นะครับได้เป็นระบบดรัมเบรกนะฮะมาพร้อมกับนะครับรอยต่อตัวรถคมๆแบบนี้เลยนะครับผม ไฟท้ายใช้เป็นหลอดฮาโลเจนนะครับผมมีโลโก้ Vios นะครับสีโครเมียมสวยๆแบบนี้แล้วก็ตัวไล่ฝ้านะครับผมมีมาให้นะครับไล่ฝ้าเนี่ยใช้งานได้ปกตินะฮะเซ็นเซอร์แจ้งเตือนของการชนมีมาให้ คิ้วนะครับสีโครเมียมสวยๆนะฮะโลโก้ตัว E ชัดเจนนะครับ ไฟท้ายไม่แตกไม่ร้าวไม่เหลืองนะครับด้านหลังใช้งานได้ปกตินะฮะรอยต่อตัวรถค่อนข้างที่จะแนบสนิทนะครับมาพร้อมผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถคมๆนะฮะซุ้มล้อด้านหลังนี่เป็นไงนะครับพี่ๆนะตัวล้อเนี่ยตัวแม็กเนี่ย แม็กขอบสิบห้าเดิมโรงงานนะครับไม่เคยเปลี่ยนมานะคันนี้นะครับ สวยๆแบบนี้พี่ๆนะฮะฟรีดาวน์ผ่อนเบาๆอ่ะขออภัยคันนี้มาซื้อสดนะฮะฟรีดาวน์ไม่ได้นะฮะ ผมติดไปพูดฟรีดาวน์ซะแล้วนะครับผมนี่คันนี้จบสดเด้อนะฮะพี่นะราคารถแสนหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเองพี่ๆนะครับจับได้จับจองได้จองนะครับพี่ๆนะ สวยๆแบบนี้นะครับไม่ได้มีบ่อยๆนะฮะมีคันเดียวนะครับเพิ่ง turn เข้ามาวันนี้เลยนะครับ ลูกค้า turn มาปุ๊บผมเอามาถ่ายเป็นคนแรกเลยนะครับพี่ๆนะใครสนใจนะครับมาลองทดลองขับได้นะครับที่ซอยสุวินทวงศ์ซอยหนึ่งนะครับบริษัทผมบริษัททอโต้นะฮะตั้งอยู่ตรงสี่แยกมินบุรีเลยนะครับถ้ามาจากทางนะฮะ รามอินทราเนี่ยนะครับก็ตรงยาวมาเลยถึงสี่แยกมินนะครับชิดซ้ายไปเลยนะครับมาทางเส้นสุวินทวงศ์เนาะนะครับก็จะเจอบริษัทผมใหญ่ๆแบบนี้นะฮะผมมีป้ายใหญ่ๆแบบนี้นะครับ นี่ติดริมถนนเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับลูกค้ารับรถนะฮะ สวยๆแบบนี้นะครับทางเข้าก็จะอยู่ทางด้านนี้นะครับสุวินทวงศ์ซอยหนึ่งนะฮะใครที่ชอบใครที่สนใจอยู่นะครับติดต่อมาได้เลยนะฮะศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ดนะครับผมตัวซอกนงซอกน็อตเนี่ยผมให้ดูนะครับพี่ๆนะ เนี่ยไม่มีขยับสักจุดเลยนะครับตัวน็อตสวยมากนะครับ ภายในนะครับได้เบาะนะฮะเดินทางไกลได้ดีด้วยแล้วเครื่องแรงนะเครื่องทนด้วย หนึ่ง เอ็น แซด นะครับกระจกหูช้างนะครับปรับพับไฟฟ้าได้นะฮะผมขออนุญาตเข้าไปในตัวรถนะนะครับเนี่ยเขาจะปรับพับไฟฟ้าได้นะครับมีเปิดฝากระโปรงนะฮะแล้วก็เรื่องของที่วางแก้วนะครับมีมาให้ แอร์รูกลมนะครับผมพวงมาลัย power นะคันนี้ ใช้งานได้ง่ายนะครับหน้าปัดเรือนไมล์เขาจะอยู่คอนโซลตรงกลางตรงนี้ด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูเนาะ ไฟเครื่องไม่มีโชว์นะครับระบบเบรก เอ บี เอส ใช้งานได้ปกติหน้าจอกลางติดเตติดเพิ่มเติมมานะครับนี่ ขึ้นจอจอโตโยต้าแบบนี้เลยนะครับผม อ่ะมาเดี๋ยวผมขยับสตาร์ทรถให้ ไม่ชึ่งเดียวติดนะครับพี่ๆนะเจ้าของเดิมดูแลดีมากนะครับ ไฟบอร์ดฐานะเกียร์นะครับผมแล้วก็มาตรวัดความเร็วนี่มีให้แบบเข็มแบบนี้เลยเลขไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันโลนะฮะโอ้โหเหลือจะเชื่อนะวิ่งน้อยมากๆนะครับน้ำมันผมเติมให้แล้วครึ่งถังนะคันนี้แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะครับหน้าจอ touch screen มีมาให้เป็นจอ Android ลื่นๆนะครับพี่ๆนะจอลื่นๆเลย นะครับเชื่อมต่อ YouTube ได้นะครับ Facebook เล่นได้หมดเลยนะครับตัวนี้นะฮะผมเป็น Air Manual นะครับปรับง่ายนะฮะซ่อมง่าย service มาแทนง่ายเกียร์ออโต้นะครับผมมีเกียร์เกียร์ต่ำไว้ด้วยเกียร์ L นะครับเกียร์ low มีเกียร์ต่ำไว้ให้เกียร์แบบขั้นบันไดนะเกียร์ออโต้นะครับเบรกมือเป็นแบบ manual ใช้งานง่ายนะฮะมีปลั๊ก outlet ชาร์จให้หนึ่งจุด ที่วางแขนพักศอกด้านในก็มีช่องเก็บของลึกๆแบบนี้นะครับโลโก้ตรงกลาง Vios นะครับเดิมแท้สวยๆเลยนะฮะภาษีพรบต่อให้ครบหมดแล้วนะครับพี่ๆนะใครชอบใครสนใจก็รีบเลยนะครับติดต่อหาผมได้เลยด้านบนนะครับไม่มีรอยจดรอยเจิมนะฮะพี่ๆนะสังเกตดูนะครับไฟเดิมติดครบเลยนะฮะ สภาพนี่สวยกริบนะครับกระจงกระจกใช้งานได้ปกตินะครับคันนี้เดี๋ยวสปาขัดสีเก็บงานให้อีกรอบนึงนะฮะผมบอกได้เลยว่าสวยจัดนะครับคันนี้นะ เดี๋ยวพามารับชมนะครับในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องนะครับสำหรับคันนี้ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างห้องเครื่องจะเดิมแท้อยู่ไหมออปชั่นฟังก์ชันไม่ได้เยอะนะครับแต่สมรรถนะดีมากๆสำหรับคันนี้นะครับสมรรถนะดีสุดๆนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตลองทดลองขับให้ดูนะครับนี่นะฮะ พวงมาลัยก็ค่อนข้างที่จะเบานะ นะฮะเบามากนะครับ นะครับเกียร์เข้าง่ายด้วยนะครับเกียร์เข้าง่ายมากๆนะฮะ คันนี้นะนี่ อัตราการเร่งดีแน่นอนนะครับ ช่วงลงช่วงล่างเนี่ยดีหมดนะครับครบครบเลยนะฮะ ประมาณนี้นะครับ โอ้โหเครื่องนี่เหยียบคันเร่งแป๊บเดียวเนี่ยมาเลยนะนะฮะอัตราแรงนะครับคันลงคันเร่งนี่ครบหมดเลยนะครับ ประมาณนี้ใครที่อยากจะได้ตัว Gen สามผมก็มีนะด้านหน้าตรงนี้นะครับนี่ประมาณนี้เลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปรับชมห้องเครื่องนะครับอัตราการเร่งดีมากอัตราการตอบสนองของเกียร์นะครับยังดีอยู่เลยนะฮะสำหรับคันนี้ไปกันแบบเรียวๆนะฮะไม่มีตัดต่อนะครับสำหรับคันนี้นะมานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะเปิดฝาโปร่ง นิดนึงนะครับ ห้องเครื่องต้องบอกก่อนเลยว่าอันนี้คือสภาพแรกเข้านะครับผมผมนะฮะ ห้องเครื่องเดิมเลยนะครับเครื่องยนต์นะฮะทำงานปกติแล้วก็เสียงเครื่องเนี่ยไม่ดังมากนะครับสายพงสายพานยางรองแท่นเครื่องนี้ service maintenance มาเรียบร้อยนะครับ รถนี่ฮะปี สองพันแปด แล้วต้องมีเก็บงานเก็บรายละเอียดมาบ้างนะครับ service maintenance overhaul ได้นะครับผมนี่คันนี้ก็เก็บงานมาให้แล้วอย่างดีนะฮะระดับหนึ่งเจ้าของเดิมนะเก็บงานมาให้หมดแล้วแต่เดี๋ยวผมมาที่ผมอีกนะฮะผมจะเก็บให้อีกนะฮะถ้าไหนอุปกรณ์เสื่อมสภาพนะครับผมเปลี่ยนให้หมดนะฮะแบตเตอรี่ไฟอ่อนไฟไม่พอผมเปลี่ยนให้หมดนะครับ เรามาดูตัวโครงสร้างกันก่อนนะครับพี่ๆนะน็อตไม่เคยขยับนะครับน็อตโครงสร้างนี่ตรงสวยเลยพัดลมพัดลมนะครับทำงานปกตินะครับพี่ๆนะ สวยมากนะครับสายพงสายพานเนี่ยสวยๆแบบนี้ นี่ฝาโปร่งเดิมแท้เลยนะฮะ ฝาโปร่งมีสติ๊กเกอร์มอกนะครับพี่นี่ยางรองฝาโปร่งนะครับอะไรต่างๆทุกอย่างครบเลยรูระบายอากาศนะฮะสวยเดิมครบแท้นะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับสำหรับ Vios Gen สองนะฮะเครื่องยนต์ หนึ่ง เอ็น แซด วี วี ที ไอ นะครับติดต่อหาผมได้เลยนะครับเบอร์โทรด้านล่างนะฮะศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ดนะครับผมเซลล์หนวดทอโต้นะฮะยินดีให้บริการจะมาทดลองขับขี่จะมาลอง test drive ก็ได้เช่นเดียวกันใครซื้อสดวันนี้โปรโมชั่นเพียบของแถมเพียบแน่นอนส่วนรถเนี่ยพี่ๆมาคุยกันหน้างานเลยนะครับสามารถต่อรองได้ใครสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับเบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ